ฮัลโหลครับคุณพรนิภา มาพบผมที่ห้องหน่อยนะครับ ผมมีธุระจะคุยด้วย ครับผม
ทั้งทั้งที่เรา อ่อนแอเสียจนว่างเปล่า
สวัสดีค่ะท่านประธาน
ทั้งทั้งที่เรา อ่อนแอ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
เสียจนอยากคิด
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ไม่ไหว ถึงโกรธที่เป็นอย่างนี้อยู่ได้กี่ครั้งกับเรื่องบ้าๆอย่างเดิมอีกกี่ครั้งที่เจอกับคนที่เบลอ ถึงเกลียดแต่เราก็ยังต้องเจอและจะเป็นเช่นนี้เสมอ
อ้าวคุณพรนิภาเชิญนั่งก่อนครับ
ขออนุญาตนั่งนะคะ
ครับผม
หัวหน้าเรียกดิฉันมามีเรื่องอะไรคะ
อ๋อพอดีว่าพรุ่งนี้จะมีแขก VIP ของทางบริษัทมาเยี่ยมเรานะครับ แต่พอดีว่าผมติดประชุม ผมอยากให้คุณช่วยดูแลเขาก่อน ก่อนที่ผมประชุมเสร็จ
ได้ค่ะเขามากันกี่คนคะ
เขามากันสามคนนะครับ
ต้องพาไปที่ไหนบ้างคะ
อ๋อผมอยากให้คุณช่วยพาเขาไปที่ศูนย์วัฒนธรรม ล้านนาตรงสามกษัตริย์นะครับ
เขานัด กันหรือยังคะนัดสถานที่เจอ
อ๋อ ผมนัดเขาตอน9 โมง
อ๋อได้ งั้นเดี๋ยวดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
เชิญครับผม โอ้ยธุรกิจพันล้าน
ทั้งทั้งที่เรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวแล้วท่านประธานล่ะ
อ๋อพอดีท่านประธานติดประชุมมาค่ะก็เลยให้ดิฉันมาเป็นตัวแทนของท่านประธาน
หืม
พาทุกคนเยี่ยมชมเจ้านาย
โอเค
เราไปกันเลยนะคะ
โอเคครับ
เชิญค่ะ อ๋อค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านประธานประชุมเสร็จแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านพบท่านประธานที่บริษัทดิฉันหมดหน้าที่แล้วค่ะ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ครับ
ตัวแทนคือบุคคลผู้มีอำนาจกระทำการแทนผู้อื่น มีอำนาจกระทำการแทนบุคคลผู้หนึ่ง ซึ่งเรียกว่าตัวการ และตัวแทนต้องตกลงทำการนั้นด้วยเช่นกัน
ทั้งๆที่เรา อ่อนแอเสียจนอยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันวนไปเอาใหม่เอาใหม่
มันนานไปแล้ว
เฮ้ยมันบัดดี้หน่อยเดี๋ยวเอาใหม่
มีอยู่ได้กี่ครั้งกับเรื่องบ้าๆ
ที่มาแล้ว
เชิญไป
เป็นไงบ้างครับ
หนีห่างกิ๊บติ๊ก
หนีเมียมาแอวใช่ไหมครับ
ฮะ มาไปเลยอยู่ พอแล้ว
เมียออกมาแล้วพี่
ฮะ
เมียออกมาเนาะ
เนี่ยไปไหน
เป็นไงบ้างวันนี้
รู้สึกเหนื่อยมากครับ
โอ้เล่นละคร
กองถ่ายแบบ โอ้
ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนมาก รู้สึกไงไม่รู้
ทั้งๆที่เรา ไม่เคยคิดร้ายใครก่อน